ฝนยังไม่หยุดตกนะพี่ๆตอนนี้ ถ้าอีกสักพักหนึ่งนะพี่ๆถ้า มันยังไม่หยุดตกผมก็คงต้องลุยฝนกลับนะพี่ๆนะสาธุจำจำไม่ได้แต่เขาไม่ได้มาลบหลู่นะครับ นะอย่าตามผมกลับนะครับผมนะก็ ถ้าเกิดผมทำอะไรที่ไม่ดีใส่ ทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะครับก็อย่าอย่ากด มึงอยากอยากอะไรวะเก๋าหนึ่งทับสี่ อ่ะ พี่เนี่ย อู้ไอคำนี้ให้ดูไม่ได้นะพี่พี่หยาบมากเลย หยาบมากมาก พี่พี่เห็นไหม น่าจะมีสองคนนะแสงไฟสีส้มกับแสงไฟสีขาว อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่กล้าส่องเลยมันเป็นคนแหกปาก มันมีแสงไฟสีขาวกับสีส้มน่าจะสองคนนะพี่พี่ อันนี้ อาจจะมาตกปลาเหมือนกันก็ได้นะพี่พี่ นี่ฝนตกต่อเนื่องอะพี่พี่ <laughs> กลับบ้านไม่ได้ผม ไปละไปละ ได้ยินเสียงคนคุยกันนะพี่พี่ มันมีเสียงคนคุยกัน ฝนตกอากาศแบบน่ากลัวมากอะพี่พี่ ไฟฉายแบตก็จะหมดละ จริงเฮ้ยได้ยินเสียงคนคุยกันนะ เหมือนอยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่ แอบอยู่กันตรงนี้ป่ะวะ อืมไม่น่าใช่มั้ง อันนี้มา อาจจะมีคนมาตกปลาก็ได้แต่ว่าตอนที่ผมมาเนี่ยไม่เจอใครเลยนะพี่พี่ นี่ก็เป็นศาลานะ ศาลาหลายปีแล้ว ดูแล้วผุพังหมดแล้ว เนี่ยมีคนเขียนอะไรอักขระเนี่ย เห็นไหม มีอะไรสวัสดีปีใหม่ มึงอยากอยากอะไรวะเก๋าหนึ่งทับสี่ อะไรอ่ะ อ่า กสอะไรวะเนี่ย โอ้โหแบบลายมือใครก็ไม่รู้ อาจจะเป็นคนแบบเด็กๆวัยรุ่นมามั่วสุมกันแถวนี้ก็ได้นะเพราะว่าดูจากการเขียนเนี่ยอาจจะมีทุกจุดของ ที่มันไม่ค่อยมีคนไปอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ที่แบบนี้นะพี่ นี่เนี่ย อาจจะเป็นพวกวัยรุ่นแบบมามั่วสุมก็ได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้ไอคำนี้ให้ดูไม่ได้นะพี่ๆหยาบมากเลย หยาบมากๆนั่งตั้งแต่หัวค่ำนะพี่ๆผมได้ยินเสียงคนอาจจะมีคนมาตกปลาหรือเปล่าพี่ แต่ว่า ผมมันนั่งอยู่ตรงนี้นานไม่เจอใครไม่เจออะไรนะโอเคเดี๋ยวขอหลบฝนก่อนสักครู่หนึ่งนะพี่ๆนะ เสียงเครื่องบินนะ สวัสดีครับพี่ๆครับก็คลิปนี้นะเราเจอกันที่ฝายนะผมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ศาลานะผมอยู่ตรงศาลานะหลบฝนนะ ก็ตอนแรกมาตกปลานะผมปักเบ็ดแล้วก็เอ่อตกปลาแล้วก็ดักพวกกุ้งนะผมได้มาสองสามตัวนะ แล้วก็ได้หน่อไม้มาสองหน่อนะผมนะก็ เออเห็นหน่อมันขึ้นสวยๆนะตอนที่อ่ากำลังมาเนี่ยช่วงมานะ อืม ฝนตกติดต่อกันตั้งแต่อ่า หกโมงเย็นประมาณเกือบทุ่มกว่าๆนะผมทุ่มกว่าๆได้มั้ง อ่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสี่ทุ่มกว่าแล้วยังไม่หยุดตกนะพี่ๆ อืมไม่รู้ว่าฝนจะหยุดตกตอนไหนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกลับบ้านไม่ได้นะปลา ผมก็ยังไม่ได้ลงไปดูนะผมผมกะว่าจะมาดูพรุ่งนี้นะผม คงต้องรออ่าให้ฝนหยุดก่อนค่อยเดินทางกลับนะผมระหว่างนี้เดี๋ยวอาจจะพาพี่ๆไปชมฝายช่วงอ่าบรรยากาศตอนมืดนะพี่ๆนะ ก็ อ่า กดไลค์กดแชร์นะพี่ๆนะก็ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะเคยมีประวัตินะมีคนมาเอ่อจมน้ำตายอยู่ก็คือรู้ข่าวมาอยู่สองสองรายนะก็คือมีคนแก่หนึ่งรายแล้วก็เด็กนะผมคนแก่เนี่ยอาจจะเป็นแบบตะคริวหรือว่าอาจจะแบบ อ่าดื่มนะดื่มมาแล้วก็ลงน้ำนะ ก็เหมือนกินแก้หนาวอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆ แบบดื่มปั๊บก็อาจจะแบบมีหน้ามืดแล้วก็หน้าคว่ำลงกับน้ำนะอันนั้นหนึ่งหนึ่งรายแล้วก็เด็ก เด็กก็ อายุประมาณอ่ารุ่นเดียวกับเอ่อน้ำเหนือนะครับผมเป็นเด็กผู้ชายนะก็คือก็เป็นคนที่ ก็เด็กเด็กบ้านนอกนะเวลาอ่าช่วงวันหยุดเนี่ยก็จะอาจจะแบบไปเล่นน้ำไปหาปลาอะไรประมาณนี้นะแต่ว่า เขาเอ่อเด็กคนนั้นเขาไปแค่คนเดียวนะก็เลยแบบไม่มีใครช่วยก็เลยแบบ อาจเป็นตะคริวนะเท่าที่ผมรู้มาอาจจะนะเพราะว่าเรื่องมันก็หลายปีมาแล้วนะ ก็คือบรรยากาศก็น่ากลัวนะพี่ๆนะเพราะตอนนี้ผมอยู่แค่คนเดียวมาคนเดียวนะพี่ๆ ก็ก็ไฟอยู่กองหนึ่งนะก็ เอ่อเจอกับ แสงไฟนะครับผมอาจจะเป็นคนมาหาปลาเหมือนกันนะแต่ว่าตะโกน ตะโกนใส่ผมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วผมเปิดใส่ใส่ไฟไปแต่ว่าใส่ไฟได้ไม่สุดนะผมผมไม่กล้าเปิดสุดเดี๋ยว มีปัญหานะบางทีบางคนเขาไม่ชอบให้ให้ใครมายุ่งนะพี่ๆ บางคนเขาแบบเป็น introvert นะแบบไม่อยากยุ่งกับใครนะเขามาตกปลา คนเดียวอย่างเงี้ยเขามาตกปลาตั้งแต่เช้ายันมืดบางคนนี่ คนเข้าคนของมาอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะผมนะเป็นช่วงมันอยู่บ้านนอกเนี่ยเป็นแบบนี้กันบ่อยมากเลยเขาก็ จะมาตกปลากันอ่า แบบอยู่เกือบถาวรนะผมก็อาจจะกลับไป เอ่อเอาพวกกระพุงกับข้าวมาบางครั้งนะเมื่อเย็นเย็นนี้ที่ผมมาเนี่ยก็เจออยู่สองสามคน แสงอะไรวะ ผมเจอแสงอะไรแวบๆนะข้างหลังผมขาวๆเมื่อกี้น่ะ ตาฝาดเปล่าไม่รู้พี่รู้พี่ๆเห็นก็บอกนะ โอเคนะพี่ๆเอ่อผมคิดว่าอาจจะ เอ่อมีเอ่อสิ่งลี้ลับหรือเปล่านะผมตรงศาลานี้นะเพราะว่าก็มีร่องรอย <laughs> ร่องรอยของการเขียนอ่าลวดลายอะไรต่างๆนะพี่ๆนะ อีกอย่างหนึ่งผมก็ถ่ายคลิปแก้เหงาด้วยนะเพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ตรงนี้ ฝ่ายตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะพี่ๆนะก็เลยมันเหงาเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะเล่นอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้นะพี่ๆ ผมก็เลย เหงา ก็เลยอัดคลิปไว้อย่างที่บอกนะผมถ่ายคลิปแก้เหงานะผมแบบว่าถ่ายเล่นๆนะผมถ่ายตัวเองนะแล้วก็คุยกับกล้องแล้วก็คุยกับตัวเองนะ อืม ก็ เบ็ดเบ็ดนะผมผมปักไว้อยู่เอ่อตรงอ่าริมริมเอ่อบ่อนะผมเป็นริมเอ่อฝายนั่นแหละครับเป็นเป็นดินนะ ก็ปักไว้อยู่หลายอันนะผมแล้วก็ขึ้นมาหลบฝนตอนที่ฝนตกตอนช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ เอ่อ ผมได้หน่อไม้มาสองหน่อนะพี่ๆนะนะเดี๋ยวผมให้ดูนะพี่ๆนี่ครับพี่ๆนี่ ไผ่ตรงนะผมไผ่ตรง นี่ แล้วก็ <laughs> ได้ปลากับกุ้งสองสามตัวนะพี่ๆเห็นไหม เนี่ยปลากับกุ้งนะพี่ๆไฟฉายมันสว่างไปนะนี่ ไฟแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อไฟฉายผมถ่านก็จะหมดแล้วแบตจะหมดแล้วนะแดงนั่นน่ะพี่ๆเห็นไหม ถ้ามันกระพริบเนี่ยก็คือเปิดได้ไม่นานแล้วแหละเพราะว่าผมก็อยู่ที่นี่มัน ตั้งแต่หัวค่ำแหละเราก็เปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มอ่ะตอนนี้นี่สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วพี่ๆลองคิดดูดิกี่ชั่วโมงแล้วเราไม่ได้เอาสายชาร์จมานะ มีแต่ power bank กับสายชาร์จโทรศัพท์แค่นั้นเองอ่ะ อืม บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงนะผมลองดูแล้วก็ลองพิจารณาดูนะผมสำหรับผมก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะผมยิ่งฝนตกแบบนี้นะถ้าผมไม่ติดฝนนะผมกลับบ้านไปตั้งนานนะพี่พี่ บรรยากาศก็เอาเรื่องนะ นี่ก็ค่อนข้างรกนะพี่พี่ อันนี้คือ ทางน้ำไหลนะพี่นี่ นี่ ตอนที่น้ำขึ้นเยอะๆนะพี่พี่เนี่ย ผมปักเป็ดอยู่ข้างหน้านู่นนะแต่ผมพาไปทัวร์ขอบสระแป๊บหนึ่งนะพี่พี่นะ ค่อนข้างที่จะรกนะ อุ้ยไม้ดินนะ มีคนอยู่นั่นนั่นนั่น จะแสงไฟไหมพี่ เห็นไหม มันผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะ แต่ว่าเมื่อเย็นทั้งเย็นเนี่ยผม ผมนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เจอใครเลยนะ เมื่อกี้ผมเจอแสงไฟนั่นนั่นเจอไหม เจอคนตรงนั้น แอบไป ใครก็ไม่รู้ มีคนส่องนะส่อง ใครวะใคร ตะโกนเรียกหาใครวะเฮ้ยเข้ามาตอนไหนวะ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยสองคนสองคน ตรงนั้นแหละคือบ่อ ไม่เจอนะ ส่องไฟสวนนะ ไม่รู้ใครเห็นใครเห็นผมมันแหละ แต่ไม่ใช่คนรู้จักนะ เข้ามา ฝนตกแบบนี้น่าจะเจอปลาบ่อยแน่นอนนะ ผมหาปลานั่นแหละนี่ ได้ปลาไหมครับ นี่เยอะก่อ นี่เยอะก่อ เขาไม่คุยกับผมอะ ผมเป็นเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาอะ ต้องระวังนะเราอยู่คนเดียวด้วย เขาบ่ออยู่นู่นนะพี่พี่แล้วตรงนั้นก็เป็นภูเขาแล้วโอเคผมขึ้นไปดีกว่า หลบฝนดีกว่า เออผมผมผมมาปักเบ็ดเฉยๆครับ แล้ว ผมไปหลบฝนกันเด้อ ละ เฮ้ย ตะโกนทำไมวะ เขาตะโกนทำไมวะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเฮ้ย แหกปากทำไมวะ โอ้ย ผมเอามีดเล่มน้อยๆมานะ ผมเห็นเขาเหมือนถือปืนด้วย ปืนยิงปลานะน่าจะเป็นปืนยิงปลานะมั้ง ตายแล้ว ช่างมันเถอะพี่เดี๋ยวผมไปรอฝนหยุดเสร็จแล้วผมก็กลับแล้วพี่ ผมไอ้นี้ผมเดินทางมากับมอเตอร์ไซค์นะครับพี่ เพราะกลับไม่ได้นะครับมอเตอร์ไซค์ ถนนลื่น อันตราย เดี๋ยวผม ผมเก็บกล้องกันนะครับพี่เดี๋ยวเขาเห็นแล้วเขาไอ้นี่อาละวาดผมไม่ได้ถ่ายอะไรครับพี่ ผมผมมาหาปลาไงถ่ายปลาเฉยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็กลับแล้วผม เขาเขาบอกว่าถ่ายอะไรโอ้ยจะร่วง ฝนยังไม่หยุดตกนะพี่ๆตอนนี้ ถ้าอีกสักพักหนึ่งนะพี่ๆถ้า มันยังไม่หยุดตกผมก็คงต้องลุยฝนกลับนะพี่ๆนะ ต้องขับไปเรื่อยๆนะ ฝน เสียงคนเดินบอก เฮ้ย พี่ พี่ มาหาปลาเปล่า เดินเข้าไปข้างในนู้นแล้ว เฮ้ย พี่มาหาปลาป่ะครับผม ใครวะ ไม่ใช่คนไม่ใช่พวกเมื่อกี้นะพี่พี่พวกเมื่อกี้นี่มันต้องเปิดไฟฉายเดินนะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เสียงไม้หัก ใครคุยกันวะ เสียงไม้หักนะพี่พี่ได้ยินไหม เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไฟแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย มันนั่งทำอะไรวะ ฮะเฮ้ย ใครวะ ใครครับ เหมือนจะ เหมือนจะได้ยินเสียงคนหลายคนเลยแต่ทำไม เฮ้ย มาหาปลาป่ะครับผม ฮะ พี่มาหาปลาป่ะครับ มามานั่งที่ร่มด้วยกันนะครับ เฮ้ย พี่ไปไปนั่งที่ร่มๆด้วยกันนะพี่ผมนั่งอยู่คนเดียวมานั่งเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับผม ได้
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย ได้ มันได้ยินเสียงคนหัวเราะอยู่ตรงไหนวะมากี่คนครับผมผม
อย่ามายุ่งกับกู ไป
ใครวะ ไม่ต้องไปสนใจนะพี่พี่นะไปดีกว่า ไม่ต้องยุ่งกับเขานะพี่ เฮ้ย ไปไหนวะเฮ้ย ไปไหนละ เฮ้ย ใครหัวเราะ เขาจะขึ้นมาทางนี้เหรอ น่ากลัวนะ ผมพูดพูดเพิ่งพูดถึงเด็กผู้ชายที่ จมน้ำนะ เสียงคนหัวเราะกันนะ พี่พี่ลองลองฟังเสียงนะ ต้องทับกันขึ้นมา ลองฟังเอามันเหมือนเสียงคนคุยกันบนยอดเขานั้นปะ อ่ะ ไม่รู้มาจากเสียงมันมาจากตรงไหนนะ อ้าวเสียงหัวเราะด้วย เสียงหัวเราะมัน มันสยายยิ้ม เฮ้ย แล้ว ผู้ชายคนเมื่อกี้ มันไปอยู่ไหนวะ พี่พี่ลองฟังเสียงดีๆนะ หัวเราะ ผมว่าผมเดี๋ยวผมรีบกลับเลยดีกว่ามั้ง มีเสียงคนคุยกันนะ คุยกันแล้วก็หัวเราะเหมือนแบบสะใจได้ใจอะไรสักอย่างเนี่ยพี่พี่ มามา ผมรู้สึกมันได้ยินเสียงมาจากข้างบนนู้นนะ ข้างหน้านู้นนะ ส่วนผมอยู่ไม่ได้ละถ่าน ไฟฉายถ่านก็จะหมด ได้พวกกุ้งตัวเล็กๆนะพี่ๆนะ ได้น้อยเกิน แล้วเหลือเบ็ดยังไม่ได้ไปเก็บเบ็ดนะพี่ๆได้บัตรเอ่อหน่อไม้มาสองหน่อเตอร์ แกงเปิบน่าจะอร่อยนะ หน่อไม้ไม่ค่อยออกนะปีนี้เป็นไรไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้มีรายได้เรื่องหน่อไม้นะพี่ๆตอนนี้ฝนหยุดละ มามอเตอร์ไซค์ก็ขับรถอันตรายนะพี่ๆโอเค ก็ยังไงก็ไว้เจอกันเอ่อโอกาสหน้าคลิปหน้านะพี่ๆนะผมอยู่คนเดียวก็มันวังเวงไงก็เลยแบบ อัดคลิปเอ่อเหตุการณ์ต่างๆไว้นะผมแบบเจออะไรก็แล้วแต่นะผม แต่เมื่อกี้เนี่ยคนเมื่อกี้ให้ผมเดินตามตูดไปหายไปไหนไม่รู้ แล้วก็ไล่ผมบอกว่าเอออย่ามายุ่งอะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วก็เอาหินเฟี้ยงมา โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเดินทางกลับก่อนนะผมก็เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะผมนะบ๊ายบายครับ น่ากลัวไหมครับพี่ๆนี่ ถ้าจะเข้ามาตรงนี้เนี่ยยังไงก็ต้อง เข้ามาผ่านจุดนี้นะพี่ๆนะก็เคารพก่อนกลับนะพี่ๆนะครับสาธุจำจำไม่ได้ไปเขาไม่ได้มาลบหลู่นะครับ นะอย่าตามผมกลับนะครับผมนะก็ ถ้าเกิดผมทำอะไรที่ไม่ดีใส่ ทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะครับก็อย่าได้กดเครื่องกันเลยนะครับ ต้นไทรต้นนี้เนี่ยหลายน่าจะหลายปีนะพี่ก่อนผมเกิดเด็ก อืม โอเคครับพี่เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะ